จน์ด้วยหลักฐานข้อเท็จจริง ว่าการตั้งคำถามว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์นั้นมีใจที่โน้มเอียงไปยังฝ่ายคนเสื้อแดงหรือไม่ เราก็จะต้องมาร่วมกันพิจารณาจากคำพูดของพลตำรวจโทคำรณวิทย์เองค่ะ ในงานเลี้ยงวันเกิดของนายอดิศรเพียงเกษแกนนำนปชค่ะ
เห็นไหมผมบอก ผมเนี่ย รักและเคารพผมเอารูปคนที่ผมรักเคารพติดห้องผม ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองทุกครั้งที่ผมมองภาพนี้เนี่ย ผมจะนึกถึงคติสอนใจ ที่ท่านเคยสอนผม นะสมัยตั้งแต่ผมเป็นผู้การหนึ่งเก้าหนึ่ง ท่านบอกผมว่า ไอ้แจ๊ด ตอนนี้พี่เนี่ยถึงเป็นตำรวจแต่ตอนนี้พี่เป็น นักการเมือง เองเป็นตำรวจ นะขออนุญาตพูดนิดนึงนะสูงนะ เขาบอกว่าแต่เองจำไว้นะ เราหัวใจเดียวกันต้องทำเพื่อประชาชน นะสิ่งนี้ต่างหากท่านพูดไว้ตั้งแต่ผมเป็นหนึ่งก็หนึ่ง เอานำเรียนด้วยความเคารพเลย พอพอท่านพูดแบบนี้ท่านบอกว่าแต่ตอนนี้พี่เป็นนักการเมืองพี่ทำเพื่อประชาชนอะไรที่ความสุขของชนพี่ทำแต่เองต้องทำมากกว่าพี่ เองนอกจากทำเพื่อประชาชนแล้วเองต้องทำให้ตำรวจรักเองด้วย นะท่านพูดแล้วท่านก็เขียนในที่ท่านเห็นตามสื่อมวลชนน่ะท่านเขียนแต่ต้องรักขอให้น้องอะไรน่ะพี่ยินดีด้วยแล้วก็ ขอให้น้องเป็นที่รักของประชาชนและเพื่อนตำรวจอ้าวท่านเขียนแบบนี้ท่านพูดตอนเป็นผู้การหนึ่งก็หนึ่งกับท่านเขียนวันผมเป็นพลตำรวจโท ท่าน มันเหมือนกันน่ะพี่วิสามันเหมือนกันนะฮะผมต้องบอกว่า ผมเอามาติดผมมาผมออกมาผมดูผมก็เออเห็นว่ากูจะทำเพื่อประชาชนนะตามนโยบายท่าน แล้วผมก็บอกว่าที่พี่เหลือไม่ผมร้องเพลงเนี่ยพี่มีแต่ให้ผมว่าอ้าว มันถามว่ามาอย่างไงที่ว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้เอ้าก็ผมชอบร้องเพลงเป็นแม่งอยู่เพลงเดียวเพลงพี่มีแต่ให้ผมก็มาล้อวลีให้มันผิดอ่ะอ่า มันผิดอ่ะแล้วผมเป็นอะไรท่าน เอาจริงนะ ผมเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลประเทศไทย นะ แล้วผมออกไปไปพบท่านทักษิณ ที่นอกราชอาณาจักรไทย นะฮะผมไม่ได้ผู้บัญชาการนครบาลดูไบผมได้ไปจับท่านทักษิณได้ เออเพราะพี่เหลือบอกสองร้อยสามพูดอย่างนี้ นะเพราะนั้นพี่น้องแสดงไม่ต้องห่วงนะครับ เราหัวใจเดียวกันผมยืนยันถ้าสมมติเปลี่ยนรัฐบาลกูก็ลาออกมึงไม่ต้องย้ายกู ร้องเพลงร้องเพลงพี่มีแต่ให้ เวลาไม่ต้องมาย้ายผมผมผมมีแต่